กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ครับผม The Ragnarok เปิด OBT อย่างเป็นทางการแล้วนะผมในโซน C เนาะตัวเกมมีภาษาไทยนะครับสำหรับเกมมือถือ The Ragnarok เกม MMORPG Open World ภาพสไตล์คลาสสิกจาก Ragnarok ออนไลน์ในคลิปนี้ก็ผมจะมาแจกโค้ดแนะนำอาชีพที่ควรเลือกเล่นในเริ่มต้นสำหรับเกม The Ragnarok กับผมเปิดตัวมาพร้อมกับ 6 อาชีพนะครับซึ่งแต่ละอาชีพก็มีความสามารถเฉพาะตัวและบทบาทต่างกันออกไปเนาะการเลือกอาชีพที่เหมาะสมครับผมสำหรับช่วงต้นเกม late game หรือท้ายเกม จึงสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพื่อให้การเล่นลื่นไหลและสามารถเก็บ XP ได้อย่างรวดเร็ว มาดูนะครับว่ามีอาชีพไหนที่น่าสนใจและเหมาะกับการเล่นในระยะยาวบ้าง อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้าไปที่ Setting ครับ ติ๊กเข้าไปที่รหัสแลกเปลี่ยนครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยเนาะสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้เรื่อยๆนะ พิมพ์โค้ดตามผมได้เลยนะครับ กรอกโค้ดเสร็จกดยืนยันครับ แล้วก็เอาไปรับที่ตรงเมลเนาะ ตรงอีเมลเลยนะครับผมซองจดหมายตรงนี้เนาะกดรับของรางวัลได้เลยครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด สำหรับการแนะนำแต่ละอาชีพการเลือกนำไปใช้ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ที่มีปัจจัยหลายอย่างเนาะทั้งการเล่นแบบเติมเกมและสายฟรีเนาะในการเลือกอาชีพนั้นนะครับผมพอเราเล่นถึงเลเวล9เนาะพอเราทำ quest หลักมาเรื่อยๆผมจะให้เราเลือกอาชีพเนาะก็จะมี 6 อาชีพหลักนะครับผมให้เราเลือกเล่นเนาะก็จะมีอาชีพ Swordsman นักดาบ Mage นักเวท Archer นักธนู Arco พระ Merchant พ่อค้า Thief โจร ต่อไปผมจะแนะนำทั้ง 6 อาชีพนะผมทั้งข้อดีทั้งข้อเสียแต่ละอาชีพเนาะอาชีพที่ 1 ครับ Swordsman หรือนักดาบเนาะที่เราชอบเรียกกันนะครับผมเป็นอาชีพที่มีความสมดุลระหว่างพลังโจมตีและความถึกเนาะซึ่งทำให้ผู้เล่นสามารถลง dungeon หรือดวล monster ได้ง่าย จุดเด่นคือสามารถสลับอาวุธได้ตามสถานการณ์เช่นดาบและหอกที่ทำให้เหมาะสมกับการต่อสู้กับ monster หลากหลายประเภท แต่ข้อจำกัดในช่วงแรกครับผมคือการฟาร์มจะช้ากว่าพวกสายตีไกลเล็กน้อยครับผมมาดังนั้นนะครับผู้ที่ต้องการที่จะเก็บเลเวลไวๆสำหรับอาชีพนี้เนาะอาจจะพิจารณาอาชีพนี้ในช่วงหลังจากที่มีอุปกรณ์เสริมความแรงมากขึ้นแล้วนะครับ ข้อดีของอาชีพนักดาบครับผมเป็นตัวละครสายบู๊ที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความถึกทำให้สามารถรับ damage ได้ดีเมื่อเข้าสู่บทบาทในช่วง late game การลง dungeon และการฟาร์ม monster ขนาดกลางหรือใหญ่ทำให้ค่อนข้างง่าย ความสามารถในการสลับอาวุธระหว่างดาบและหอก ช่วยให้อาชีพนักดาบของผมปรับตัวได้ในหลายสถานการณ์นะครับ ข้อเสียครับผมในช่วงต้นเกมเนาะอาชีพนักดาบอาจจะเก็บเลเวลได้ช้ากว่า อาชีพที่มีระยะโจมตีไกล ต้องแข่งขันกับผู้เล่นอื่นในการฟาร์ม ซึ่งอาจจะเสียเปรียบในการตี monster เป็นกลุ่มนะครับ อาชีพ Mage เป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในช่วงเริ่มต้นเนาะเนื่องจากมี skill โจมตีหมู่ที่มีพลังสูงทำให้การฟาร์ม monster ในจุดที่มีความหนาแน่น สามารถทำได้ดีจุดแข็งของ Mage ครับผมอยู่ที่การใช้ skill ที่มีธาตุต่างๆทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับ monster ได้หลายรูปแบบ อย่างไรก็ตามผมควรพิจารณาเนาะบาง skill อาจจะมีจุดที่ไม่แม่นยำเมื่อตีเป็นกลุ่ม ซึ่งต้องคอยระวังในสถานการณ์ที่ต้องการความแม่นยำสูง ข้อดีเป็นสาย damage ที่มีท่าโจมตีแบบวงกว้างและทรงพลัง skill ต่างๆ ช่วยให้ฟาร์ม monster ได้อย่างรวดเร็วในพื้นที่ที่มี monster มาก อีกทั้งนะผมในช่วง late game เนาะที่มีตัวเลือก skill ธาตุหลากหลายที่ช่วยเพิ่ม damage และความสามารถในการปรับตัว ข้อเสียตัวค่อนข้างบอบบาง หากมี monster หรือตัวละครอื่นเข้ามาโจมตีในระยะใกล้ อาจเสี่ยงต่อการโดนโจมตีได้ง่าย และมี skill บางตัวที่ cooldown นานเนาะจึงต้องใช้ skill ให้เหมาะสม อาชีพ Archer เป็นอาชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการฟาร์มเลเวลไวในช่วงต้นเกมเนาะ Archer ครับผมสามารถทำ damage ระยะไกล และสามารถปรับธาตุของลูกธนูเพื่อให้เข้ากับ monster ในจุดต่างๆ ได้ อย่างไรก็ตามผมจุดอ่อนของ Archer คือมีความบอบบาง หากถูกเข้าถึงตัวจะเสี่ยงต่อการโดนโจมตีได้ง่าย ดังนั้นใน content ที่ต้องเผชิญหน้ากับ monster ระดับสูงอาจต้องระวังตัวให้ดี ข้อดีของ Archer ครับผมเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความนิยมสูง ด้วยระยะการโจมตีที่ไกล สามารถฟาร์มเลเวลได้เร็ว และทำ damage ได้จากระยะปลอดภัย มีลูกธนูธาตุที่สามารถปรับใช้กับบอสหรือ monster ต่างๆ ได้หลากหลายทำให้เหมาะกับการฟาร์มและการเก็บเลเวลในช่วงต้นเกมอย่างมากครับผม ข้อเสียของอาชีพ Archer ครับผมคือความบอบบางหากโดนโจมตีระยะใกล้หรือถูกเข้าตัว อาจทำให้เสียเปรียบควรระวังตัวในคอนเทนต์ PVE และ PVP ระดับสูงที่มีการโจมตีเป็นกลุ่มเนาะอาชีพอโค หรืออาชีพพระเป็นอาชีพสนับสนุนที่จำเป็นในปาร์ตี้เนื่องจากมี skill ฟื้นฟูและ buff ต่างๆที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับทีมอีกทั้งอาชีพพระยังสามารถโจมตีได้ด้วย skill Holy ที่มี damage รุนแรงจึงสามารถทำหน้าที่เป็น sub damage ในช่วง late game ได้ดีเลยนะครับอย่างไรก็ตามครับผมข้อจำกัดของอาชีพพระคือ damage ที่ส่วนใหญ่เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งใช้ได้ผลเฉพาะกับ monster บางประเภทเท่านั้นข้อดีของอาชีพอาโคเป็นอาชีพ support ที่มีความสำคัญในปาร์ตี้มี skill รักษาและ buff ที่ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้นอีกทั้งยังมี skill โจมตีแบบ Holy ที่สามารถทำ damage ได้แรงกับ monster ประเภทที่มีความอ่อนไหวต่อธาตุศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นตัวเลือกที่ดีในการฟาร์มและลง dungeon ในช่วงต้นเกมข้อเสียของอาชีพอาโคคือ damage ทุก skill เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ทำให้มีข้อจำกัดในการโจมตี monster ประเภทอื่นที่ไม่มีความอ่อนไหวกับธาตุนี้จึงเหมาะกับการสนับสนุนมากกว่าการทำ damage เป็นหลัก อาชีพ Merchant หรือว่าพ่อค้าที่มีความสามารถในการโจมตีระยะประชิดที่รุนแรงที่มี skill stun และ buff ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีทำให้มีประโยชน์ใน PVP และคอนเทนต์ที่ต้องการความรวดเร็วในช่วง late game อย่างไรก็ตามครับผมในช่วงแรกเนาะอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการฟาร์มเพราะความสามารถยังไม่โดดเด่นเท่ากับอาชีพตีไกลข้อดีของอาชีพพ่อค้ามี skill เพิ่ม damage และ buff ที่ช่วยให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเหมาะสำหรับการฟาร์มและโจมตีระยะใกล้โดยเฉพาะการโจมตีเป็นกลุ่มและยังมีทักษะ stun และ CC ที่ช่วยให้สามารถวิ่งเข้าหาศัตรูใน PVP ได้อย่างรวดเร็วเป็นตัวละครที่เหมาะสมสำหรับสาย PVP เป็นพิเศษเลยครับข้อเสียช่วงต้นเกมอาจเก็บเลเวลได้ช้ากว่าอาชีพสายโจมตีไกลและอาจเสี่ยงต่อการสูญเสียพลังงานเมื่อเข้าไปฟาร์มในพื้นที่แย่งชิงกับผู้เล่นอื่นต้องใช้ทรัพยากรเพื่อเพิ่มพลังการโจมตีเท่ากับอาชีพอื่นๆอาชีพ Thief หรือว่าอาชีพโจรเป็นอาชีพที่มีความเร็วในการโจมตีสูงและสามารถใช้ skill ลอบสังหารที่ทำให้คู่ต่อสู้เจ็บหนักได้
อาชีพโจรสามารถปรับตัว
อาชีพโจรสามารถปรับตัวได้ดีในคอนเทนต์ที่ต้องการความคล่องตัวและการหลบหลีกแต่ในการเล่นโจรนั้นนะครับผมต้องการความชำนาญในการควบคุมและ skill ที่เหมาะสมในการต่อสู้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะข้อดีของอาชีพโจรมีความเร็วในการโจมตีที่สูงและมี skill พิเศษที่ทำให้โจมตีแบบ critical ได้บ่อยครั้งความสามารถในการหลบหลีกสูงทำให้หลีกเลี่ยงการโจมตีได้ดีเหมาะสำหรับการฟาร์ม monster และคอนเทนต์ PVP สามารถลอบโจมตีศัตรูและสร้าง damage ได้อย่างรวดเร็วข้อเสียของอาชีพโจรพลังป้องกันต่ำครับทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเมื่อเผชิญกับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงการฟาร์มต้องใช้เวลาในการปรับแต่งให้เหมาะสม ในการต่อสู้ในระยะยาว ในเกม The Ragnarok ถ้าใครต้องการที่จะเก็บเลเวลให้ไวในช่วงต้นเกม อันนี้ผมแนะนำให้เลือกอาชีพที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลเช่น Archer หรือ Mage เนื่องจากอาชีพเหล่านี้ครับผมมีความได้เปรียบด้าน damage ที่สามารถทำให้เก็บเลเวลได้อย่างไว อีกทั้งยังสามารถแย่ง monster จากผู้เล่นอื่นได้ง่าย การเลือกอาชีพระยะไกลยังสามารถลดความเสี่ยงในการลง dungeon ได้ดีทำให้การผ่านภารกิจต่างๆ และ quest ต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อถึงช่วงหลังของเกมนะครับ ที่ผู้เล่นอย่างเรานะผมเริ่มมุ่งเน้นในการล่าบอสหรือทำสงคราม PVP สามารถพิจารณาเปลี่ยนไปใช้อาชีพที่เหมาะสมกับสถานการณ์เหล่านี้ได้นะสำหรับแนะนำ 6 อาชีพของเกม The Ragnarok ก็มีประมาณนี้ครับผมเนาะอาชีพไหนข้อดีข้อเสียอย่างไรก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับโค้ดเนาะจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ